เรื่องต่อมาก็เรื่องน้องพรครับน้องพรนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปหลายช่องอยู่ นะครับน้องพรนะ ไทยลงไทยรัฐก็สัมภาษณ์ก็หลายช่องนะคือน้องพรเนี่ย เปรียบเทียบกับคดีแตงโมผมเป็นทนายคดีแตงโมตอนนี้ผมเป็นทนายคดีแตงโมใหม่ๆนะใครๆก็มาด่าผม แม่งด่าเยอะแยะเลย ด่าจนผมต้องประกาศถอนตัวคิดดู คดีแตงโมเป็นพวกหิวแสงออกมาบอกอะไร คดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรม เอามีดกรีดขา ข่มขืนบนเรือเอาศพไปทิ้งไอชิบหายสุดท้ายไม่มีหาเลย สุดท้ายเป็นแค่คดีประมาทเป็นเหตุให้คนตกเรือ แม่งก็มโนกันไปผมก็โดนด่าไป77วัน สุดท้ายคุณแม่แกรู้ความจริงกลับมาหาพี่เดเหมือนเดิมจุกรู้ แม่งมีที่ไหนล่ะฆาตกรรมอำพรางข่มขืนแล้วฆ่า นะข่มขืนเสร็จเอามีดกรีดขา เอาศพโยนทิ้งไอชิบหายฆาตกรรมอำพรางมีคลิปเลยกำลังฆ่ากำลังกรีดขาเลยสุดท้ายไม่มีคลิปเหี้ยอะไรเป็นเรื่องแหกตาประชาชน สุดท้ายคดีแตงโมจำเลยรับสารภาพ ขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้แตงโมตกเรือตาย แล้วก็มีแต่เรื่องประมาทไม่มีหลักฐานฆาตกรรมอำพรางหาอะไรนะ คดีน้องพรก็มาอีกแล้ว น้องพรเป็นคนร่วมกันวางแผนฆ่า นายใหม่ตาย นะ ส่งมอบคีย์การ์ดวางแผนฆ่า นะ ทั้งที่แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมคุยมาผมถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจผมถามว่า พี่ มีหลักฐานอะไรบ้างน้องพรไปฆ่านายใหม่ตายเขาบอกไม่มี โทรศัพท์ไปตรวจใช่ครับตรวจแล้วครับ ตรวจแล้วเป็นไงก็มีแต่เรื่องข้อมูลการชู้สาวนอกใจผัวแค่นั้นเอง กล้องวงจรปิดยืนยันได้ไหมไม่ได้ กล้องวงจรปิดพิสูจน์อะไรได้บ้างพิสูจน์ว่าเขามีผัวหลายคน มีกล้องวงจรปิดตรงไหนไหมที่เขา พิสูจน์ได้ว่าเขาร่วมกันวางแผนฆ่าไม่มี แต่สังคมแม่งก็ไปชี้นำไปเลยน้องพรต้องร่วมกันฆ่าอะไรต่างหลักฐานมันไม่มีถึงแม้คุณจะคิดแบบนั้นนะแต่หลักฐานไม่มี ลองไปแจ้งความเขาสิเขาก็เตรียมตั้งทนายเล่นงานกลับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะ ผู้การกุ้ง นะผู้การ แปดริ้วเนี่ยเป็นคนดี ตั้งแต่คดีเฮียโตแล้วจำได้ไหมเฮียโตอ่ะ เฮียโตแปดริ้วอ่ะ ไปแจ้งความแล้วก็บอกว่าลูกชายกับลูกสะใภ้เอาตัวไปขังไว้แล้วก็เอาสมบัติจำได้ไหม จำได้ไหมคุณไหม ผู้การกุ้งนี่แหละเป็นคนรับผิดชอบคดีแกก็บอกแล้วว่าคดีเฮียโตเป็นเรื่องในครอบครัวไม่มีการแล้วครับอุ้มไปทรมานเอาสมบัติอะไรต่างไม่มีครับเงียบไปแล้วจบไปแล้วตกลงกันได้หมดเรื่องในครอบครัวเงียบไปแล้วเป็นไงเฮียโตอ่ะ ลูกชายลูกสะใภ้เอาไปขังเสร็จแล้วก็เอาสมบัติไปหมด ก็เป็นเรื่องอะไรก็แหกตาประชาชนสุดท้ายไม่มีอะไร สุดท้ายเฮียโตกับลูกเขาก็ตกลงกันได้ไม่มีมันไม่มีปั่นกันเข้าไป ผู้การแปดริ้วแกเป็นคนดีและเป็นนายตำรวจอาชีพ ไม่ใช่ว่าโซเชียลว่ายังไงก็แจ้งความไปไม่ใช่ นะครับ แกทำงานไปตามพยานหลักฐานผมได้ข่าวถามแหล่งข่าวตำรวจไม่มีพยานหลักฐานจะไปมัดน้องพรไม่มีครับ เลอะเทอะกันใหญ่นะครับเพราะนั้นก็ดึงสติกลับมา อย่าไปบ้าจี้และคนที่เรียนกฎหมายมาเป็นนักกฎหมายอะไรต่างๆก็อย่าไปชี้นำสังคมในทางที่ผิด มันไม่มีหลักฐานว่าน้องพรไปร่วมกันฆ่า เขาอาจจะเป็นต้นเหตุการตายคือ นอกใจผัวมีผัวเยอะ แล้วก็ผัวคนหนึ่งก็ไปฆ่าผัวอีกคนหนึ่ง นะเพราะความหึงหวงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปมีส่วนร่วมแต่เขาเป็นต้นเหตุมันคนเรื่องกัน ชัดเจนนะอันนี้คือให้ความรู้ นะ ก็ไปโอ้โหชี้นำอะไรต่ออะไรต่างๆบางคนบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาสมบัติอะไรคืนมาจากน้องพร ผมติดตามข่าวใกล้ชิดจากตำรวจเขาบอกอะไรน้องพรเนี่ยเขาจะได้สมบัติเขาก็ได้ตามพินัยกรรม นะพินัยกรรมกำหนดยังไงเขาก็ได้ตามนั้นคุณจะไปแก้ไขยังไง นะ แล้วก็เขาก็ได้ในฐานะเมียที่จดทะเบียนสมรส ก็เป็นไปตามกฎหมายมีเงิน100 บาทเขาก็ได้ไป50 บาท นะบางคนบอกจะตัดน้องพรออกจากกองมรดก จะเอาอะไรไปตัดนะครับเวลาจะพูดอะไรต่างๆเนี่ยต้องพูดถึงหลักกฎหมายเขาไม่ได้ฆ่าผัวตายเขานอกใจผัว ต้องไปแก้กฎหมายนะครับว่าผู้หญิงนอกใจผัวแล้วต้องตัดออกจากกองมรดก มันไม่มีครับ นอกใจผัวก็ต้องไปฟ้องชู้หรือไม่ก็หย่าไป นี่คือการให้ความรู้จากพี่เด ทนายความอาชีพ ไม่ใช่ว่าน้องพรนอกใจผัว แล้วก็ผัวใหม่ก็มาฆ่า ผัวเก่าตายซึ่งเป็นเจ้ามรดกดังนั้นน้องพร ไม่ควรได้รับมรดกไม่มีกฎหมายครับ ถ้าเรานอกใจผัว ผัวก็ฟ้องเราหย่าแล้วก็เรียกค่าทดแทนทำได้แค่นั้นกฎหมายไทย ดังนั้นต้องไปแก้ไขนะครับ ผัวมีเมียน้อยต้องเอาไปประหารชีวิต เมียมีชู้เอาไปประหารชีวิตและตัดออกจากกองมรดกไม่มีสิทธิ์ได้ทรัพย์สินทั้งหมด ผมว่าแม่งโดนประหารชีวิตกันหมดอะเพราะอะไรเพราะคนไทยผู้ชายแม่งมีเมียน้อยกันเยอะแยะผู้หญิงมีชู้ก็เยอะแยะเอาไปยิงเป้าให้หมด นะเอาเหมือนแบบอะไรอะตะวันออกกลางหรืออะไรนะมีชู้แล้วเอาไปนั่งแล้วเอาหินปาอะไรเงี้ย ต้องไปแก้กฎหมายเพราะฉะนั้นฝากนักกฎหมายนะครับอย่าไปบิดไปเบือน อย่าบิดเบือน เราเป็นผู้ประกอบวิชาชีพต้องคงเส้นคงวาดูพี่เดดิคดีแตงโมแม่งด่ากันอยู่นั่นน่ะด่าโคตรพ่อโคตรแม่ด่ากูมา77วัน สุดท้ายแม่งมาสิ่งที่กูพูดเป็นเรื่องจริงหมด คดีแตงโมเป็นเรื่องประมาทไม่มีฆาตกรรมอำพรางเอามีดกรีดขามีคลิปมีขณะฆ่าข่มขืนบนบกเอาศพโยนทิ้งไอ้แม่งบ้ากันใหญ่ นะ เลอะเทอะเฟอะฟะ เราเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเราต้องให้ความรู้ แบบตรงไปตรงมาไม่ใช่แบบ ไปแต่งเรื่องแต่งนิยายขึ้นมาปั่นกระแส บางคนแม่งไม่ได้รู้เห็นเรื่องราวในคดีหาอะไรก็มโนกันไปเรื่อย นะครับฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับ เรื่องคดีน้องพร ตำรวจผู้การแปดริ้วทำงานตามพยานหลักฐานหลักฐานมึงไม่มีมึงไปแจ้งความเข้าไปดิเดี๋ยวเขาก็ฟ้องกลับอ่ะนี่ แล้วฟ้องไปมันก็หลุดมันจะไปทำอะไรแล้วไปกลั่นแกล้งครับ นะครับเพราะนั้นก็ฝากนะฮะ นะแล้วจะไปตัดออกตัดจากกองมรดกก็ไม่ได้ กำจัดก็ไม่ได้ ไม่เข้าหลักเกณฑ์อะไรในกฎหมายเลยเขาไม่ได้ฆ่าผัวบางคนก็บอกว่าไปฆ่าผัวบ้ากันใหญ่แล้ว นะครับ นะคดีนี้มันก็ดราม่าสุดท้ายหาไม่มีหาเลย อันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไว้ ผมก็ตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีอะไร นะให้ความรู้เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจกระสงกระแสหาเลยหรอกให้ความรู้กับประชาชนประชาชนได้รู้ นะเมียมีชู้ต่อมาชู้มาฆ่าผัวตัวเองตายจะตัดออกจากกองมรดกคุณต้องไปแก้กฎหมายครับ นะถ้าแก้กฎหมายนะใครมีชู้ใครนอกใจคู่สมรสตัดออกจากกองมรดกไม่มีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งและสินสมรสนะผมว่าแม่งนะหมดตัวกันเป็นแถวอะ เพราะคนนอกใจผัวนอกใจเมียแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ใช่เฉพาะน้องพรหรอกแม่งเยอะแยะนักการเมืองก็บานเลยมีเมียคนละ2 คน 3 คน นะครับ นะเพื่อนผมเป็นนักการเมืองแม่งก็มีเมีย 2-3 คนทั้งนั้นแหละ นะบางคนก็มีผัว 2-3 คนไม่ใช่น้องบางพรอยู่คนเดียวเยอะแยะ แก้กฎหมายเลยใครนอกใจคู่สมรสไม่มีสิทธิ์ได้รับสินสมรสนะให้ตัดออกจากกองมรดก นะและให้ลงโทษประหารชีวิตไปเลยจบๆไปเลยดีไหมครับ มีเรื่องอะไรอ่ะ นะไม่รู้จะมีเรื่องอะไรทุกวันนี้ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้า ก็แจ้งมาที่ทนายคลายทุกข์ได้นะคดีความไม่คืบหน้าถูกหลอกถูกโกง นะบางคนก็ไปจ้างคนว่าความแต่แม่งก็เสือกไปวิ่งเต้นล้มคดีก็มีเยอะ นะเยอะแยะเลยวิ่งเต้นล้มคดีเสียเงินเสียทองไปกับการวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ยเยอะ นะคดีความไม่คืบหน้ามีปัญหาข้อกฎหมายหนี้สินครอบครัวมรดกผิดสัญญาก็ โทรศัพท์มาสอบถามกับทนายคลายทุกข์ได้ไม่มีค่าบริการ โทรมาเลยครับ นะ สำนักงานอยู่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 กรุงเทพให้ความรู้กันทุกวันตรงไปตรงมาไม่ต้องไปตามกระแสตามพยานหลักฐาน นะครับตามพยานหลักฐาน คดีสสจิรัตน์สส8 ริ้วนะครับ มีนายทหารพระธรรมนูญไปแจ้งความข้อหาใช้เอกสารราชการปลอมกรณีไปออกรายการที่เดอะพอลิติกในเครือมติชน ผมอยากจะอธิบายนะการที่จะไปแจ้งความเรื่องปลอมเอกสารนะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเป็นเอกสารปลอมนะ ต้องเอาเอกสารที่สสจิรัตน์สส8 ริ้วบ้านเดียวกับผมเนี่ยเอาไปพิสูจน์ว่าปลอมก่อน ถ้ายังไม่พิสูจน์จะไปแจ้งความว่าเขาปลอมได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดก็ฝากทหารนะครับที่ไปแจ้งความลองพิจารณานะคุณยังไม่รู้แล้วเขาเอกสารปลอมหรือจริงเนี่ยคุณไปแจ้งความแล้ว คำว่าเอกสารปลอมหมายถึงปลอมลายเซ็น เนี่ยปลอมลายเซ็น จัดทำปลอมขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลายเซ็นจริงทหารจริงอะไรจริงกระดาษจริงทุกอย่างจริงไม่เรียกว่าเอกสารปลอมเรียกว่าเอกสารเท็จ เอกสารเท็จกับเอกสารปลอมไม่เหมือนกันนะครับ นะเท็จคือทำขึ้นโดยไม่มีอำนาจ ปลอมคือไปปลอมลายมือชื่อปลอมอะไรครับเอกสารเท็จกับเอกสารจริง ไม่เหมือนกันนะ ทำขึ้นโดยไม่มีอำนาจเรียกว่าเอกสารเท็จนั้นไม่ใช่เอกสารปลอม